สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเวลากันอยู่ครึ่งวันนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวครึ่งวันนี้เราก็ไปหาตกปลากันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับแล้วเราจะไปตกหลักๆก็จะคงจะเป็นปลานิล นะครับเพราะว่าปลานิลคลองธรรมชาตินี่เป็นปลาที่นะเนื้อดีอร่อยกินได้ด้วยนะครับตกปลากินนะเนาะพูดง่ายๆนะครับเพราะงั้นคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปตกปลานิลที่คลองไหนยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับคลองที่เรามาวันนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่มาถึงละจอดรถละโล่งๆ ตรงนี้พื้นที่โล่งดีตรงอื่นมันก็ตกได้ทั้งตลอดคลองนะผมถามชาวบ้านมาแล้วนะ แต่ว่ามันจะลกลงไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่แบบเหมือนพื้นที่ของเทศบาลอบตเขามาทำเอาไว้ให้นะครับ ก็ค่อนข้างจะโล่งดีนะ แต่ว่าเละไปหน่อยแฉะฝนตก นะ ก็ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยว ว่ากันแล้วกันเอ้ยมันก็มีนะปลามันขึ้นอยู่นะ ไม่รู้ปลาอะไรแต่ตัวไม่ใหญ่ ลองดูแล้วกัน นะได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ หมายธรรมชาติอย่าไปคิดเยอะเรามีร่มให้นั่งเล่นสบายๆโอเคละโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเดี๋ยวขนของกัน โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ของผมเองนะครับก็เป็นลำบ่มนะต้นนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเป็นทางการนะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันมาดูผลงานก่อนดีกว่า ลำบ่มตัวใหม่นะครับก็เป็นเหยื่อสำเร็จนะใช้งานง่ายเลยนะครับฉีกซองผสมน้ำนะโลโก้ประมาณนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับเราจะใช้เป็นตะกร้อประมาณ3เซนนะตะกร้อเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็เบ็ดผมใช้เป็นทรงจีนุเบอร์1นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ จะใช้ 0.5 0.8 1 2 ได้หมดนะครับก็เลือกเอาขนาดที่เหมาะสมนะผมเลือกเบอร์1เพราะว่า มันค่อนข้างโอเคนะปลาใหญ่กินได้ปลาเล็กกินได้นะปลาใหญ่ก็ลุ้นเอาหน่อยเม็ดโฟมเลือกขนาดให้ตัวเหมาะกับตัวเบ็ดนะครับขนาดตะกร้อขนาดตัวเบ็ดนะครับประมาณนี้แล้วก็ปั้นเหยื่อใส่ได้เลยครับ ปั้นเหยื่อนะครับลูกขนาดเท่าส้มนะครับตัวเบ็ดปากหัวปากท้ายที่ปั้นเหยื่อลูกใหญ่ขนาดประมาณส้มเพราะว่าใช้คำว่าใหญ่เลยนะเพราะว่าเรามาตกหมายธรรมชาตินะไม้แรกๆเราตีลูกใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่าเวลาปลากินไม่กินเราจะได้เป็นการอ่อยไปในตัวนะครับแล้วเดี๋ยวพอปลาเริ่มเข้าเริ่มกินเราค่อยปั้นให้มันเล็กลงมานะครับเหลือสักขนาดเท่าลูกมะนาวก็พอถ้าปลาเข้าแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยโอเคครับ โอเคนะครับลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวมารอลุ้นกัน หมายแรกอาจจะแช่ไว้สักประมาณ10 นาทีนะแล้วก็เก็บปั้นตีใหม่นะครับเพราะว่าเหมือนอ่อยอะนะครับสัก3ไม้เดี๋ยวผมว่าจะอ่อยสัก3ไม้เดี๋ยวลองดูนะครับก็พอตีอ่อยตีอ่อยไปสัก 3-4 ไม้แล้วเดี๋ยวไม้ที่4ที่5เราค่อยมาเฝ้าจริงจังกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามชม อ่ะตัวแรกกินแล้วนะเพื่อนๆนะครับคันโยกโยกเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะปลาอะไร ตัวแรกเป็นปลาตะเพียนทองนะครับดูสีดิโอ้โหอย่างสวยนะเป็นตะเพียนทอง นะไม่ใช่ปลานิลนะครับก็ไม่รู้อะ เล็กใหญ่นับหนึ่งไม่ใช่ปลาหมายก็เก็บไว้ก่อนนะปลาตัวแรกปลาหมานปลาหมาน <laughs> อ่ะของธรรมชาตินะครับกับปลาธรรมชาติแบบนี้นะแล้วก็เหยื่อลำบ่มของเรานะ ตัวแรกมาแล้วเดี๋ยวตามชมต่อครับผม อ้าวไม้อีกหนึ่งไม้อีกหนึ่ง สงสัยฝูงจะเข้าตะเพียนทองมาตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้ตีเบ็ดเลยนะครับเพิ่งเอาปลามาเก็บนะ ไว้ โอเคอยู่นะหมายธรรมชาติของธรรมชาติ โอเคไหนลองดูเดี๋ยววัตถุแปลกปลอม มองเห็นไหม ซูมสุดละได้แค่นี้ ไปนู่นละ รองเท้าแตะใครไม่รู้นะ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นู่นนะ <laughs> ใครวัดรองเท้าแตะหลุดมาเนี่ย <laughs> แล้วมีมาข้างเดียวด้วยนะ เจ้าของวิ่งหาตาแหกแล้วมั้งใส่ป่านี้โอเคครับผม มาแล้วจ้าปลานิลคลองธรรมชาตินะครับไซส์กำลังทอดแล้วแดดเดียว4 นิ้วกำลังสวยเลยนะครับอ่ะปลานิลมานับหนึ่งแล้วนะครับผมก็ปลากินห่างๆหน่อยนะแต่ว่า เมื่อกี้ถมเหยื่อไปประมาณนึงนะตีถมไว้ก็เดี๋ยวรอดูกันสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับปลานิลมาแล้วลำบมนะต้นสุดยอด ไม้หนึ่งตัวนะครับเป็นปลานิลไซส์สวยเหมือนกันนะไซส์มาตรฐานเลยนะครับตรงนี้นะครับน่า สุดยอดไปเลย ปลาไม่ได้อ่อยนะกินเองตามธรรมชาติปลาธรรมชาติเลยอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ลงเบ็ดชุดใหม่ไป อีกชุดหนึ่งนะครับก็ตกอยู่พักหนึ่งแล้วนะก็ปลาก็กินห่างๆเพราะว่าเป็นปลาธรรมชาติอย่างที่บอกแล้วไม่ได้อ่อยด้วยนะครับก็ โอเคอยู่แหละนะครับได้ปลาพอได้กินอยู่นะ 4-5 ตัวก็ถือว่าพอมื้อแหละแต่ว่าบรรยากาศมันอากาศมันเปลี่ยนแบบสักพักแล้วนะว่าจะถ่ายให้ดูอยู่นะครับก็มันจะมีเมฆฝนมาละ ด้านนู้นมาครึ้มเลยฝนจะตกกับพูดได้ง่ายนะเพราะงั้นอากาศเปลี่ยนแล้วก็ น่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของปลากินด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับไม่แน่นะชุดนี้อาจจะเป็นชุดสุดท้ายของเหยื่อแล้วก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนเพราะฝนลงก็ แยกย้ายเท่านั้นเองนะครับมาตกปลากัน กับหมายธรรมชาตินะครับไม่ต้องซีเรียสสบายๆนะครับถ้ามันไม่กินก็อ่อยทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพอค่อยมาซ้ำนะครับธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละนะครับเนี่ยเป็นคลองธรรมชาติเลยบรรยากาศดีมากคลองสวยด้วย โอเคมาตามชมดูครับผม ปลาหมอยังกินลำบ่มเลยดูท้องเป่งเลยทีเดียวนะครับก็ปลาหมอนะ สุดยอดเลย โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ตกไปประมาณ2ชั่วโมงได้นะเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า ฟ้าฝนมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็ น่าจะต้องหนีฝนก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้มีชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาที่เขาตกอยู่ประจำเขาก็บอกด้วยนะว่า วันสองวันที่ปลามันลอยนะมันจะไม่ค่อยกินเหยื่อถึงว่านะครับก็เงียบไปกิ๊บเลยนะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะแต่เรา ในสภาวะที่สภาพอากาศไม่ดีปลาลอยปลามันธรรมชาติเปลี่ยนนะมันไม่กินเหยื่อนะเรายังได้ปลามีผลงานด้วยนะเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผมประมาณนี้ สำหรับผลงานนะครับตกอยู่หน้าร่วมๆ2ชั่วโมงนะครับก็ได้ปลามา5ตัว นะตะเพียน2ตะเพียนทองนะ2ปลานิล2แล้วก็ ปลาหมอ1ตัวนะครับผมก็พอได้กิน1มื้อนะครับก็ฝากด้วยนะผลงานของลำบ่ม นะต้นเองนะครับก็ทำตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับพร้อมลุยตลาดทั่วประเทศนะครับก็ได้เลยครับใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะ ลำบ่มนะครับก็1ถุง1โลนะครับใช้ได้นี่หมดไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าอ่อยด้วยอะไรด้วยนะครับตีอ่อยด้วยนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ1ถุงนี้ใช้ได้คุ้มมากนะครับผมก็ โอเคประมาณนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับหมายธรรมชาติกับลำบ่มของน้าต้นนะครับเดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องนี้เลย เรื่องของขยะนะครับมาตกหมายธรรมชาติทุกที่นะครับก็ฝากด้วยนะเรื่องของขยะนะครับอย่างนี้ก็ ปกติผมจะเก็บกลับนะครับโอเคนี่มันปลิวอยู่อันนึงเดี๋ยวจะเก็บก่อน นะครับปลิว ตอนนี้ไม่รู้ของใครเก็บเลยนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีถุงขยะอยู่แล้ว ปกติก็คือจะเก็บกลับ ใส่รถกลับไปนะครับถ้าไม่มีที่ทิ้งแต่ว่าตรงนี้วันนี้สะดวกมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีถังขยะอยู่ตรงนี้ด้วย ถังขยะนะครับก็เดี๋ยวเอาไปทิ้งขยะเลย สะดวกดีฝากเพื่อนๆด้วย นะครับตกปลาทุกที่หมายธรรมชาตินะครับก็ขยะเก็บให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยพื้นที่อย่างเงี้ยเขาสะอาดดีอยู่แล้วนะครับเก็บให้เรียบร้อยวันหลังจะได้มาตกได้แล้วปลาน่าจะ ผมว่าปลาน่าจะกินดีปลาน่าจะเยอะนะที่นี่นะครับโอเคทิ้งขยะแล้วก็ของใครไม่รู้อยู่ข้างถัง เก็บด้วย อ่ะโอเคฝากประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย นะครับปักหมุดไว้ใต้คลิปหน้าหมายเหมือนเดิม ไปแล้ว